โอเคครับผมสวัสดีครับผมเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ solo rank ในโหมดโดดร่มนะครับผมก็สำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะขึ้น rank แดงแบบง่ายๆนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็จะเลือกลงตรงตรงนี้นะฮะบ้าน L มีคนลงสองคนครับหาปืนแป๊บนึง เฮ้ยได้แล้ว อ่ะครับผมเฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้ติดยากว่ะทุกคน เอ้ยแต่ไม่รอดนะเว้ยตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยจ้าเอ๋เฮ้ยเฮ้ย มีตัวแอบครับ อยู่บนภูเขา ไหนวะปล่อยมันไปครับผม แต่ก่อนอื่นเอ้ยเออเฮ้ยนั่นแน่เห็นหรือเปล่าแวบๆครับเมื่อกี้ ไป เราได้เกาะสามเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรามีปืนอักแล้วก็สกาช่วงต้นเกมนะครับผมให้เราฟาร์มไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับผมหรือถ้าหากว่ามีคนที่เขาลงพร้อมเราแต่ว่าเรามีปืนก่อนเนี่ยก็ไล่บี้ได้เลยนะครับผมคือเราต้องอ่านเกมแล้วก็หาจังหวะให้ได้นะครับผมทุกอย่างมันมีผลต่อการเล่นมากๆนะครับผมมันต้องมีตัวเกิดดีวะไม่น่ามีครับผมเดี๋ยววิ่งต่อครับอ่ะผมก็จะใช้เวลาตรงนี้ในการฟาร์มนะครับผมดูจบบอกเลยครับว่าเล่นเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับถ้าเราไม่ใช่สายบู๊สายไล่คิวนะผมเราก็พยายามอ่านเกมไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราเป็นสายบู๊เนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการอยู่รอดไปถึงคนสุดท้ายเนี่ยน้อยนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าเกราะนะครับผมก็คือ ice wall นะเราต้องมี ice wall ติดมือไว้นะครับอย่างน้อยสามลูกนะแล้วก็ยานะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับผมเออผมลืมบอกว่าตัวละครที่ผมเอามานะครับจะเป็นโครโนนะครับผมเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเอ้ยเอ้ย ตามก้นมาติดๆครับจังหวะนี้หืมเฮ้ยมันมีสองทางนี่หว่าทุกคนมีด้านบนหลังคาด้วยจุกก่อนจังหวะนี้จุกก่อน ปั๊มยาแล้วเฮ้ยเจอแล้วยังไงต่อดี เฮ้ยมันวิ่งกลับมาแล้ว แตกไปดิโอเคสวยอีกตัวหนึ่งครับผมอยู่บนหลังคาอยู่บ้าน L หรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่บ้านตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับผมน่าจะหมดแล้วครับผมรูทของแป๊บหนึ่ง อ่าเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะสำหรับตัวละครที่ผมนำมานะครับในวันนี้ก็จะเป็นโครโนนะครับผมอ่ะก็คือสร้าง area ป้องกันนะครับส่วน combo skill นะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ยผมใช้เป็นของลูน่านะครับผมเรียกว่า skill นี้เนี่ยก็เริ่มมีคนใช้เยอะมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะโกงนะครับผมเหมือนมีสอง skill อยู่ในหนึ่งตัวละครเดียวนะครับผมสำหรับ skill ของเขาก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็จะมีการเพิ่มอัตราการยิงนะครับในทุกหนึ่งนัดนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับ skill ของลูน่านะครับผม skill ที่สองผมก็จะใช้เป็น skill ของจัสตินบีเบอร์นะครับผมก็เป็น skill อันดับต้นๆที่หลายคนนำมาใช้กันเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความถึกความทนให้กับเรานะเอ้ยเอ้ยแป๊บนึง ครับจุ๊บ เฮ้ยโดนสวนว่ะทุกคน จากด้านหลังว่ะเอาล่ะตอนนี้เราโดนสองทางเลยนะครับผมเหมือนกับเราอยู่กึ่งกลางหลุมดำนะฮะเอาไงดีวะทุกคนเรามีโอกาสแตกนะถ้าเราอยู่จังหวะอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยมันมาแล้ว เสื้อขาวครับผมเราจะใช้เหลี่ยมกับมันครับผม เหลี่ยมเท่านั้นที่จะเอาชนะได้นะฮะเฮ้ยโอ้โหโดนเหมือนกันแต่ไม่เจ็บครับน้องที่มีจัสตินบีเบอร์ จ้าเอ๋ ให้เราดูครับผมนี่คือ skill ของจัสตินบีเบอร์นะครับจุ๊บแวบ แตกครับผม ก็คือเขาจะอ่าดึง เอช พี นะครับผมมาใช้แทนเลือดนะครับผมก็คือประมาณแบบว่าเนี่ยครับผมหลอดเหลืองๆคือเป็นเลือดสำรองก็คือไอไอหลอดสีเหลืองเนี่ยนะครับมันจะถูกมาใช้รับ damage แทนเลือดนะครับอย่างเช่นเราโดน สี่สิบห้า เราก็จะโดนสัก สามสิบ อย่างเงี้ยนะผมมันก็จะลดอัตราการบาดเจ็บของเราลงไปนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมส่วน skill ที่สามผมก็ใช้เป็นโมโคนะครับผมแน่นอนว่าโมโคเนี่ยมีประโยชน์จัดๆนะครับผมอ้าวขี่รถมาแล้วเน็ตหลุดครับหรือว่าแม่เรียกไปกินข้าว <laughs> ยืนนิ่งเออเหลอเลยเมื่อกี้ก็คือว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการ mark ศัตรูนะครับผมให้เรารู้ตำแหน่งการเคลื่อนไหวของศัตรูก็จะประมาณนี้นะครับส่วน skill สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นนกนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็คือลงไวกระโดดไกลประมาณนั้นนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาห้า kill แล้วนะทุกคน อ่าคลิปนี้ผมก็จะไม่เน้น kill นะทุกคนนะก็จะเน้นเอาตัวรอดไปจนถึงคนสุดท้ายมากกว่านะครับผมเพราะว่าเรามาดัน rank นะครับเราไม่ได้มาเน้น kill นะทุกคนนะตอนนี้วงบีบมาทางนี้ครับขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเอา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  ใครวะมายังไงเนี่ยเฮ้ย มายังไงครับหนู กระโดดมาจังหวะนี้ครับผม พี่ขอสวนเรียบร้อยครับผม โอ้ยมาอย่างเงียบๆไม่รู้อะไรเลยเมื่อกี้ทำอย่างนี้สิน้องพี่ตกใจ คือผมเล่นไม่ได้ใช้หูฟังด้วยไงมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงเท้านะครับผมใครที่เล่นแรงหรือใครที่อยากจะเก็บแต้มอะไรเงี้ยนะผมผมบอกเลยว่าหูฟังเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับผมในการช่วยฟังเท้าของศัตรูนะไปครับผมจังหวะนี้เหลือเก้าคนครับเฮ้ยเรามีเก็บเสียงนี่หว่าโอเคใส่ไปอีกกระบอกหนึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอ้ย โอ้โหโอ้โหเกือบแตก เกาะไม่เหลือเลยทุกคนโอ้ยไม่ดีไม่ดีตอนนี้เราอยู่ใจกลางมหาสมุทรแอตแลนติกตอนนี้ ice wall ก็ไม่มีครับเกาะก็ไม่มีโอ้โห โอ้โหเอาไงดีวะทุกคนตอนนี้เราต้องใช้ทักษะเท่านั้นนะครับถึงจะอยู่รอดได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเลยวงโครโนก็รอ cooldown วิ่งครับผมตอนนี้เขากำลังวิ่งเข้าวงเหมือนกันแหละนะครับผมก็อาจจะไม่ได้สนใจเราละตอนนี้วงมันเริ่มเล็กแล้วไงแล้วคนมันก็เหลืออยู่เยอะอยู่นะหกคนเนี่ยโอกาสเจอกันเนี่ยมันมันเจอง่ายนะทุกคนนะผมว่าลงไปเลยดีกว่านะทุกคนนะเผื่ออะไรจะดีขึ้นอืมปืนพร้อมโอเคปืนชาร์จพร้อมแล้วก็ปืนเจาะ ice wall พร้อมนะครับระเบิดมีโอเค วงโครโนครับผมโอเค cooldown เสร็จเรียบร้อยครับผมด้านหน้ามีบวกกันนะครับโอเคครับวิ่งครับจังหวะนี้เราจะเข้าไปแจมนะครับทุกคนกำลังบวกกันอยู่ตอนนี้เอ๊ะจุ๊บนั่นแน่ มีการมาแอบขโมยของตอนนี้แล้วมีคนดักยิงแสดงว่าอยู่ด้านบนนะครับเราก็จะใช้จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับไปขโมยของเข้าไปเลยมันน่าจะมี ice wall โอเค ได้เกาะสีโอ้โห ice wall อย่างเยอะครับทุกคนเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากๆครับ
Wow.
โอเคครับ จัดไปครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สี่ คนสุดท้ายครับ มีเกาะสี่ก็จริงแต่ว่าใกล้จะพังแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผม ใส่ไว้ดีกว่าไม่ใส่ครับ ขึ้นเลยจังหวะนี้ อุ๊ย มายังไงเนี่ย หัวแตกครับผม โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้มาด้านหลังได้ไงเนี่ย โอเค เหลือสามคนครับผม ได้เวลาครับผม ตอนนี้ไม่กลัวครับ บอกเลยว่ายูจูก็ได้ ice wall ฟรี สิบสอง ลูก <laughs> มาครับผม บอกเลยว่า ice wall เนี่ยสำคัญมากๆนะผม ช่วงท้ายเกมเนี่ยบอกเลยว่ามันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง ครับผม มา จ้าเอ๋ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห แรงว่ะทุกคน แรงจัด แล้วดูปืนชาร์จกูดิ <laughs> โอ้โห ปืนไม่มี skin ด้วย skin ฟรีด้วยดูดิ อย่างกากเลย โอเค เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้มัน มันอ้อมตัวเองไว้ว่ะ เราจะปาดขวาไปครับจังหวะนี้ โอเค เราต้องดูเชิงศัตรูด้วยนะทุกคน อย่าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผม ตอนนี้ศัตรูเขากำลังอ้อมเราเช่นกัน รู้สึกว่ามันน่าจะมีปืน ปืนซองหรือเปล่าวะ สังเกตศัตรูแล้วนะครับ น่าจะพยายามบีบเข้าหาเราให้ใกล้มากที่สุด เพราะว่าเขาน่าจะมีปืนลูกซองนะ เพราะฉะนั้นเราจะตีตัวออกห่างนะครับ เราสู้ในระยะใกล้ไม่ได้แน่นอน เราสู้ในระยะใกล้เนี่ยยังไงก็แตกครับผมบอกเลยว่า ปืนเราสู้เขาไม่ได้ครับ อือหือ ดูดิ ยังไงต่อดี ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็จะทำให้อย่างเต็มที่ จ้าเอ๋ โอ้โห มาดิ โผล่มาดิ อือหือ โอ้โห มาดิ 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 สูสีว่ะ สูสี สูสี เราจะเล่นแบบเชิงได้เปรียบนะทุกคนนะ เราจะหาเหลี่ยมแล้วก็ลูดหัวเขาให้ได้ จ้าเอ๋ครับ โผล่มาจังหวะนี้ หัวแตก motherfucker ครับ เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ใจหายใจคว่ำครับ บอกเลยว่าตึงมากๆไอ้ตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการ solo rank นะครับผมก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ สำหรับเทคนิคที่ผมได้พูดไปในเกมนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ